จ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันที่ 23 เนาะจ้า มาอัปเดตต้นไม้หลังน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ต้นทุเรียนก็เริ่มแตกยอดใหม่บ่ตายแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนั่นขึ้นมาประมาณมื้อสองมื้อเนาะจ้า เพิ่นก็ลงเนาะ คันถ้ามันท่วมแซ่คือสิบ่รอดดอกพี่น้อง นี่จ้า ต้นทุเรียน ต้นนี้ว่ามันตายก็บ่ตายเด้อพี่น้อง ใบร่วงเบิด เริ่มขึ้น เริ่มแตกยอดมาใหม่แล้วจ้า อันนี้ก็บ่ตายเด้อพี่น้อง สิแตกยอดมาอยู่นี่ หดน้ำเอาอยู่เนาะ จ้า เพราะว่าปลูกใหม่เนาะจ้าพี่น้อง อันที่ปลูกใหม่นี่ก็สิแบบว่ามีผลกระทบหลายกว่า เพราะว่าถ้าพวกที่ติดแล้วคือจั่งซี้ก็คือบ่ตายแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ปลูกก่อน กิมจูถ้าติดแล้วก็คือบ่ตายเด้อพี่น้อง นี่จ้า แตกยอด หลังน้ำท่วมเพิ่นสิแตกยอดอย่างดีเลย บ่ทันได้เอาปุ๋ยมาใส่ แต่อันนี้เริ่มห่อแล้วจ้า เพราะใบเพิ่นถืกน้ำท่วมเนาะ มันก็สิมีอันนั้นสังเคราะห์แสงบ่ได้ ผานกเค้าบ้านเฮาก็เลยริใบให้เพิ่นเนาะจ้า เพิ่นก็เริ่มแตกดอกมาอีกละ นี่จ้ะ อันที่ห่อเก่าไว้เนาะ อันนี้ห่อใหม่พี่น้อง ลูกสาวมาห่อให้ใหม่ ก็คือเฮาสิทดลองเริ่มห่อไปเลยเนาะจ้า นี่จ้ะ เพิ่นห่อให้ ฝรั่งกิมจู หวานกรอบเด้อจ้ะพี่น้อง พันธุ์ดีน้องชายเอามา เบิ่ง บักบวบบักถั่วก็กินบ่ทันจ้ะพี่น้อง กินซุมื้อเนาะจ้า บักถั่ว กินกับน้ำพริก กินกับกะเพรา ใส่กะเพรา อันนี้บักบวบกะช่วงน้ำท่วมเฮามันบ่ทัน แต่ว่ามันหน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง เอาเฮ็ดพันธุ์ไปเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ประมาณศอกเคิ่งพี่น้อง ใหญ่แฮง ทางพุ้นกะเฮ็ดพันธุ์เลย อันนี้ก็บ่ทันพี่น้อง กินบ่ทัน ถั่วฝักยาว เก็บกินซุมื้อ หน่วยใดออกมาใหม่ บักบวบมันใหญ่ไวเนาะจ้ะ ถั่วฝักยาวเฮานี่ จั่งซี้ มื้ออื่นมื้อฮือ โอ้ย ถืกหัด มื้ออื่นมื้อฮือเท่านั้นก็ใหญ่ ถ้าเฮาบ่เห็นเนาะจ้ะ พุ้น นี่สิแก่อีกแล้วพุ้นน่ะ นี่ได้พันธุ์พี่น้อง ป๊อด บักบวบหอมหน่วยใหญ่คัก เฮาต้องการพันธุ์มันเนาะจ้ะ เฮาจะได้บ่ต้องไปซื้อ เฮาก็เลยปล่อยแบบนี้ดีกว่า ถั่วฝักยาวกะ นี่ อันนี้แห้งแล้ว ได้เม็ดแล้ว กะดีจ้ะ ปลูกกินเอง เพลี้ยแน่ อิหยังแน่ แล้วก็พอ นี่ หน่วยหวานกรอบ อันใดเป็นเพลี้ยเฮาก็เอาออกเนาะจ้ะ บ่ได้ผลผลิตเฮาก็เอาออก เฮาบ่ฉีดยาเนาะจ้ะพี่น้อง กำจัดมัน ลงใหม่ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง ฝรั่งกิมจูประมาณ 30 ต้น นี่ ออกดอกแล้ว ขนาดลงใหม่เนาะ เป็นกิ่งตอนนะจ้ะ ก็สิให้ผลผลิตไวเนาะ รอดอยู่จ้า ส่วนมากสิรอดแตกดอกแตกกิ่ง สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ นี่จ้ะ เอาพี่ หน่วยนี่พี่สิมาห่อเอาให้หยัง มันอันนี้มันปลูกใหม่เด้นี่ ก็ว่าเอาหน่วยออก เออ อันนี้สองต้นนี้ว่าสิปลูกหลังจากนี้พี่น้อง เมื่อวานปลูกบ่เบิดนี่ เบิ่งขนาดตอนใหม่ๆออกดอกแล้ว เดี๋ยวสิได้ห่อขายพี่น้อง ช่วงนักเรียนสิขึ้น ม.1 ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายเนาะจ้า เอาฝรั่งกิมจูออกเลาะขาย พอได้ส่งลูกเรียนเนาะพี่น้องเนาะ วางแผนอนาคตไว้ว่าทำสวน นี่จ้ะ ห่อใหม่เนาะ จ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า นักเรียนจะขึ้น ม.1 แล้ว